สวัสดีเด้อจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาเบิ่งเด้อวิธีเอาเปลือกแล้วก็เจลเหลืองๆ อยู่ในเม็ดผักหวานออกนะจ๊ะ เริ่มต้นก็นี่ล่ะทุกคน ไปปีน อยากได้ลูกก็ต้องปีน <laughs> เหมือนลูกมะไฟไหมทุกคน ลูกผักหวานสุกเหมือนลูกมะไฟเลย สีเหลืองเออเฮอแบบนี้เลยทุกคน ไผบ่เคยเห็นก็เห็นซะเด้อ ส้มก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนั่นแหละ เกิดมาอายุปูนนี้แล้ว <laughs> ยายภูเป็นคนสอยให้นะจ๊ะ ส้มก็เก็บเมล็ดที่มันหล่นอยู่ข้างล่างนะจ๊ะ เก็บไปเก็บมาก็ว่าจังซี่เด้ เอาไว้ให้ไก่กินแน่ อย่าเก็บหมดหลายว่าซั่น เราก็เก็บเท่าที่เก็บได้นั่นแหละทุกคน ไม่เก็บให้หมดหรอก เพราะว่ายังเหลืออีกเยอะเลยเต็มพื้นนี่ เว้ย สุดยอดเลยจ้ะทุกคน สะออนหมากผักหวานหลาย พอได้ผักหวานมา เฮาก็เทใส่น้ำ มันก็ฟูอ่องลองแองแลงแบบนี้แหละทุกคน เพราะว่าก่อนที่จะถึงเมล็ดผักหวานมันก็จะมีเจลแล้วก็มีเปลือกหนาหุ้มอยู่นะจ๊ะทุกคน ข้างๆ ก็จะเป็นถังทรายเด้ ขี้ดินทรายที่ไว้ก่อสร้างบ้านสร้างหยังนี่แหละทุกคน เฮาเอามาไว้เพื่อที่จะขัดผักหวานให้เหลือแต่เมล็ด โอ้ย เว้าไปเว้ามาก็เฮ็ดยากอยู่เด้อจ้าทุกคน กว่าเจลหรือเปลือกมันออกหมด บางคนอาจจะคิดภาพบ่ออกเนาะ ส้มพากย์ว่าเจล เจลและเม็ดเหลืองๆ เปลือกเหลืองๆ มันน่ะทุกคน มันก็คือที่แบบว่านวล เห็นไหม นวลของมันน่ะแหมทุกคน เนื้อของมันน่ะแหม กว่ามันจะขัดออก เราต้องใช้แบบว่าอันเนี้ยทรายอะขัดจริงๆ นะ มันถึงจะออก ถ้าเฮามาหุทีละอันนี่ บ่ได้พอต้น มือเมื่อยมือก่อน <laughs> กว่าสิแล้วนี่ทุกคนเอ้ย ก็ใช้เวลาอยู่เด้ กว่าสิแล้วอีหลี มันใช้เวลาอยู่ บางคนอาจจะเห็นว่า เออ คือเฮ็ดง่ายแท้ <laughs> ในรูปเนาะ ในคลิปทรงเฮ็ดง่ายเด้ แต่ตามจริงไม่ใช่เลยนะ มันยากอยู่ แล้วก็ปลูกยากด้วย เป็นของที่ปลูกยาก ที่สำคัญคือทุกคน อยากจะบอกเลย เม็ดมันลอย เดี๋ยวต่อไปก็จะดูว่าเม็ดมันลอยคืออะไรนะทุกคน อาจจะมองภาพไม่ออก <laughs> อันตอนต้นคลิปนะมันก็ลอยอยู่ เพราะว่ามันยังมีเปลือกเหลืองๆ แล้วก็มีเจลนุ่มๆ เนื้อนวลๆ ของมันอยู่ที่ติดอยู่ในเมล็ดเนาะ มันก็เลยฟูอ่องลองแองแลง บัดที่นี่มาเบิ่งเด้อ บัดที่นี่ พอเอาเมล็ดขัดทรายออกได้หมดแล้ว เหลือแต่เมล็ดนะทุกคนเอ้ย อยากสิฮ้องไห้ <laughs> ถามไผ ไผก็ว่ามันบ่เกิดดอกส้มว่าซั่น เฮาหอบมาแต่ไกล ปีนก็ปีน เก็บก็เก็บ ญาดไก่ก็ญาดนะแหมทุกคนเอ้ย อันนี้แหละเมล็ดของหมากผักหวานที่ขัดทรายแล้วเรียบร้อย เหลือแต่เมล็ด มันก็ฟูอ่องลองแองแลงแบบนี้แหละทุกคน เบิ่งดูล่ะ <laughs> แม่ปองยายภูบอกว่ามันไม่เกิด ยายนิดบอกว่า เออ บ่เกิดก็ปลูกไปโลด เผื่อมันเกิดพะนะ <laughs> โอ้ย ข่อยกะเสียใจนิดนึงว่าข่อยตั้งใจเฮ็ด แต่ทำไมมันลอยน้ำหมด มันลอยน้ำก็คือเหมือนตัวผู้อะทุกคน บ่เกิด <laughs> ยายนิดบอกว่าปลูกโลด ลองเบิ่งว่าซั่น ก็สิได้ลองเบิ่งจักซั่นตั๊ว ไม่ได้เฮ็ดแล้วแหม ก็เอามาล้างน้ำ เอาไปใส่หวดผึ่งลมวันหนึ่งทุกคน แล้วค่อยเอาไปปลูกในขี้ดินทรายนะ ส้มก็เอาสะเด็ดน้ำไว้ แล้วก็ผึ่งลมไว้นิดนึง ผ่านไปหนึ่งคืนนี่ล่ะ ยายนิดก็เอาลงขี้ดินทราย แล้วก็ผ้าคลุม แล้วก็เอาพลาสติกหุ้มอีกเทื่อนึง เพราะว่ากันฝนตกใส่ กันแดดส่องที่เอาผ้าคลุมน่ะ มันก็จะได้งอกไวๆ ว่าซั่น ภาวนาให้มันงอกเด้อ ข่อยเฮ็ดเมื่อยอยู่ นี่คือเมล็ดผักหวาน รอชมว่ามันจะปลูกติดหรือเปล่า วันนี้แค่นี้นะ บ๊ายบายจ้า